กับหนังเรื่อง Don't Look Up นะครับกำกับโดยอดัม แมคเค นำแสดงโดย ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ ทิโมธี เชลเมต เมอรี่ สตรีป โจนาธ ฮิล หนังเรื่องนี้นะครับโดย Netflix สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับแต่ก่อนที่จะฟังคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์และที่สำคัญหากดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปด้วยนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ Don't Look Up เรียกได้ว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่กระแสมาแรงมากๆทางช่อง Netflix นะครับก็เป็นกระแสกันตั้งแต่เห็นตัวอย่างครั้งแรกเลยเอาเพียงแค่เห็นเราเห็น ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ กับเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์เนี่ยก็รู้สึกว่าโคตรอยากดูที่สำคัญมีดาราเบอร์ใหญ่อย่างเมอริล สตรีปอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเคท เบลนเชต มาร์ค ไรแลนด์ ฮิเมช พาเทลมาแจมเรียกได้ว่ามีดาราเบอร์ใหญ่ฮอลลีวูดแบบเพียบเลยคือเราเห็นหน้าเนี่ยเราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอย่างเช่นไทเลอร์ เพอร์รี่หรือว่ารอน เพอร์แมนนะครับอ่ะเอาประมาณนี้ก่อนจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับพอดูหนังเรื่องนี้เนี่ยผมต้องบอกตามตรงนะครับว่าทีแรกผมก็ยังหวั่นใจอยู่นะครับว่าหนังเรื่องนี้จะออกมาในโทนไหนรูปทรงไหนนะครับแต่ว่าพอเราเห็นชื่อผู้กำกับแล้วเนี่ย ยิ่งเป็นหนังที่เพิ่งกำกับมาอย่างล่าสุดอย่างเช่นเรื่อง The Big Short อย่างเงี้ยครับหนังเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์นะครับของประเทศอเมริกานะซึ่งผมชอบเรื่องนี้อยู่แล้วซึ่งผู้กำกับคนนี้เนี่ยทำหนังที่เกี่ยวกับบทพูดบทสนทนาเนี่ยได้สนุกแล้วก็รู้สึกว่าเร้าใจมากพอสมควรเลยทีเดียวซึ่งพอได้ดู Don't Look Up นะครับเอาตั้งแต่ซีนแรกที่เปิดมาผมต้องพูดตามตรงนะว่าระยะเวลาในหนังประมาณสองชั่วโมงนิดๆที่ดำเนินเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นหนังที่ใช้บทพูดแล้วก็ feeling ของนักแสดงล้วนๆเลยฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ค่อยถนัดหนังที่ต้องพูดทั้งเรื่องเนี่ยอาจดูเรื่องนี้แล้วอาจจะไม่สนุกก็ได้ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมต้องบอกตามตรงนะครับว่าเรื่องนี้ผมดูแล้วโคตรสนุกโคตรถูกจริตครับ เอาเรียกได้ว่าผมดูจบปุ๊บผมเปิดใหม่ดูอีกหนึ่งรอบทันทีเอาเป็นว่าดูสองรอบติดเลยนะครับค่ำคืนนั้นหูรู้สึกว่า enjoy กับหนังเรื่องนี้มากคือหนังเรื่องนี้ว่าด้วยเรื่องของนักดาราศาสตร์นะครับที่ค้นพบดวงดาวหางดวงหนึ่งนะครับที่กำลังจะพุ่งหน้ามาชนโลกแล้วก็ได้ทำการไปพบประธานาธิบดีพบสื่อต่างๆนะครับเพื่อที่จะบอกประชากรโลกทั้งหลายนะครับว่าโลกกำลังอยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะถูกดาวหางชนโลกแล้วก็ล้างโลกทั้งหมดเลยแต่ปรากฏว่าพอไปเเกิดเหตุการณ์ทั้งเรื่องขึ้นนะครับโอ้โหปรากฏว่า feedback อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันวุ่นวายมันมีการบูลลี่นะครับมีการเสียดสีเหน็บแนมรัฐบาลของอเมริกันหรือว่า พฤติกรรมของประชาชนทั้งหลายเรียกได้ตรงๆนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ทำมาเสียดสีกัดจิกหลายๆอย่างเกี่ยวกับประชากรโลกเนี่ยตั้งแต่ภาวะผู้นำไปจนถึงผู้ตามถึงประชาชนทั่วไปหรือสื่อมวลชนหรือว่ารัฐบาลผู้มีหน้าที่ต่างๆหนังเรื่องนี้ทำได้เจ็บแสบจิกกัดแบบสุดๆครับโดยเฉพาะ คนที่มารับหน้าเสือแบบหลักๆเลยอย่างเคทเบนเทรดอย่างเงี้ยนะที่ผมเห็นนะครับแล้วก็ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเนี่ยโอ้โหเอาแค่สองคนนี้นะครับเดินเรื่องเนี่ยทำให้หนังที่เป็นตัวละครที่ต้องใช้พลังในการสื่อสารหรือพูดเนี่ยสนุกมากๆจังหวะของหนังจึงออกมาไม่เบื่อเลยนะครับยิ่งเจอประธานาธิบดีที่รับบทโดยเมอริล สตรีปเนี่ยโอ้โหคนนี้ก็เป็นดาราตัวแม่ที่คง character แบบนี้ไว้ตลอดนะครับจึงทำให้ความรู้สึกของผมที่ได้ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะดูอีกสักรอบหรือหลายๆรอบต่อไปเลยรอบสามรอบสี่ก็ได้นะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจิกกัดได้แบบถึงพริกถึงขิงเจ็บแสบกันจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเขาจิกกัดทุกมุมมองทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือประชาชนที่รับข้อมูลข่าวสารเรียกได้ว่าเขาป้อนข้อมูลอะไรมาก็เชื่อพากันแห่เฮกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับจึงทำให้มันเกิดความโกลาหลต่างๆในบ้านในเมืองทั่วทั้งโลกเลยซึ่งเรื่องนี้ยกเคสของดาวหางชนโลกมาเป็นตัวอย่างให้เห็นซึ่งสะท้อนหลายๆอย่างที่ประเทศอเมริกาเป็นจริงๆผมคิดว่าใครก็ตามที่อยู่ในโลกใบนี้น่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้กันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าอะไรก็จะถูกบูลลี่บ้างอะไรบ้างนะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยกระแสพอตั้งแต่ได้ถูก stream ผ่าน Netflix เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ Don't Look Up กันเยอะแยะมากมายก็เป็นไปตามรสนิยมแล้วก็วิสัยทัศน์ของผู้ที่เสพหนังเรื่องนี้นะก็ส่วนใหญ่มักจะตีความไปในด้านฝากฝั่งของตัวเองกันเป็นหลักนะครับแต่โดยรวมของผมแล้วผมรู้สึกว่าผู้กำกับทำเรื่องนี้มาเพื่อที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าเสียดสีสื่อสารเพื่อสะท้อนทุกฝ่ายเลยบนโลกนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ชนชั้นแรงงานชนชั้นกลางคนรวยสื่อมวลชนผู้บริหารหรือใดๆก็ตามหมดเลยฮะผมว่าโดนเละสับเละกันหมดแน่นอนแต่ขึ้นอยู่กับมุมมองคนที่ดูหนังเรื่องนี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าผมชอบหนังเรื่องนี้มากๆทำออกมาได้ถึงพริกถึงขิงแสบจริตจักร้านของหนังเรื่องนี้ดีมากเรียกได้ว่าบทพูดดีๆ ที่ให้แง่คิดเราก็มีเยอะแล้วจังหวะของหนังทำออกมาได้สนุกเร้าใจและตลกด้วยแล้วก็มีความอบอุ่นสอดแทรกเข้ามาในหนังเรื่องนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับว่าใครที่ชอบหนังบทเจ๋งๆพูดกันทั้งเรื่องแต่ดูและสนุกเร้าใจเนี่ยแนะนำว่าห้ามพลาดเรื่องนี้นะครับนี่ก็คือความรู้สึกโดยรวมของผมนะครับโอเคครับแต่ก่อนที่จะมาทีละจุดก็ผมก็ขอมาพูดถึงเหรียญ Pi Network นะครับเป็นคริปโตเคอเรนซีที่เรียกได้ว่าเป็นโทเค็น ที่กำลังจะ mainnet แล้วนะครับ เขาบอกว่าภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ แต่ว่าที่แน่นอนเลยเขาให้เราทุกคนเนี่ย mainnet แล้วก็ เค วาย ซี แล้วก็ใช้เหรียญใน community หมุนเวียนกันใน Marketplace หรือว่าแพลตฟอร์มฟีเจอร์ต่างๆ ที่รองรับในระบบของ Pi Network นะครับ ซึ่งตอนนี้ลงในเว็บไซต์ Market Cap เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ระบุราคากัน ซึ่งราคาตอนนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากร ฉันทามติกันนะครับ อาจจะเป็น หนึ่ง เหรียญ หนึ่งร้อย เหรียญ สามร้อย เหรียญ หรือ หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐต่อหนึ่งพายก็เป็นได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพอ mainnet มาแล้ว ใครจะกล้าฉันทามติกันเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้เหรียญนี้คนถือครองกันแล้ว สามสิบ ล้านคนทั่วโลกนะครับ แล้วแว่วๆมาว่าจะเปิดให้เทรดในกระดานเทรดทั่วไปนะครับ ในไม่เดือนมีนาคมก็เดือนมิถุนายนนั่นเอง ใครที่สนใจเหรียญโทเค็นหรือว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับ ตอนนี้ก็แจกฟรี ซึ่งกำลังขุดอาจจะเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า demand ตอนนี้ สามสิบ ล้าน user แล้วเนาะ ก็สามารถโหลดขุดได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ข้างล่างที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลย หรือว่าโหลดแอปนี้แล้วใส่ invite code นี่เลยครับ R ใหญ่ M เล็ก หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันก่อนต่อเลยนะครับ Don't Look Up ในด้านบทภาพยนตร์ ผมว่าตรงนี้เนี่ยไร้ที่ติมากๆ เป็นหนังที่ทำให้คนพูดคุยกันทั้งเรื่องเนี่ย แล้วคนดูเนี่ยรู้สึกสนุกไปกับหนัง เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้เรทคนที่น่าจะดูแล้วรู้เรื่องเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบสักอายุสิบ เจ็ดสิบแปด ขึ้นไปที่สนใจเรื่องภาวะสังคมโลกการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูแล้วน่าจะอินกับเรื่องนี้ได้ แต่ก็จะตีความออกมาแบบไหนถูกอกถูกใจไม่ชอบอะไรก็ต้องแล้วแต่จริตของคนที่ดูนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้บทเขาพยายามตีแผ่และสะท้อนทุกแง่มุมของความคิดเลยทีเดียวในหนังเนี่ยเขาก็จะเสียดสีการเมืองในสหรัฐอเมริกันค่อนข้างที่จะเยอะเรื่องเกี่ยวกับพวกนายทุนคนรวยที่อยู่ในระบบขององค์กรต่างๆ หรือว่าชนชั้นแรงงาน หรือว่าสื่อมวลชนที่คอยสร้างข้อมูลคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อชี้นำคนให้เกิดความคิดเห็นที่มันแตกต่าง จนเกิดการแตกแยกนะอย่าง อย่างเช่นมีบางฉากที่ตัวของเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์กลับบ้านไป แล้วไปเจอคุณพ่อคุณแม่เปิดประตูแล้วก็พูดว่าเออ หยุดเรื่องของการเมืองในบ้านนะสังคมประเทศอเมริกันของเราตอนนี้มันแตกแยกมากแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชนวนหนึ่ง มุมที่ทำให้เราได้เห็นเลยนะครับว่าจริงๆแล้ว หลายๆอย่างเนี่ยมันอยู่ในชีวิตของเรา ซึ่งหนังเรื่องนี้เอามาตีแผ่ออกมาได้ดีมาก หรือว่าในเรื่องของการที่ตัว ลีโอนาร์โดหรือว่าเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ไปออกสื่อนะครับ แล้วไม่มีใครฟังเลยจนมันเกิดฉากที่โด่งดังที่ผมเห็นแชร์กันเป็นไวรัลคลิปเลยนะครับ ที่ลีโอนาร์โดแบบทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซีนนี้เนี่ยผมแบบต้องบอกตามตรงนะครับว่าแบบโอ้โหชอบมาก ชอบจริงๆนะ ส่วนตัวผมชอบนะ คือ มันมันตรงไปตรงมาแล้วมันทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าไม่ว่าจะสื่อหรือว่าอะไรมันก็เหมือนกับว่าสร้างขึ้นมาเพื่อเรียกกระแสเข้าตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกราฟเรื่องอะไรต่างๆนะ
ดาวหางตรงมา
ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา แม่งโคตรตอแหลชิบหาย คือผมก็เหมือนกับทุกคนที่ภาวนาขอกับพระเจ้าขอกับพระเจ้า
อะไรก็ได้ที่เป็นกระแสที่ทำให้ช่องของตัวเองได้มีเรตติ้งที่ดีขึ้นทำหมด หรือว่าเรื่องของการบูลลี่ออกมาพูดเตือนแล้วก็ไม่ฟังแล้วก็กลายเป็นเรื่องตลกเรื่องโจ๊กไป กว่าจะได้เห็นว่าชีวิตจะหาไม่เนี่ยมันก็อยู่ตรงเพียงแค่ตาเรามองเห็นแล้วก็ไม่ทันแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบทเกลี่ยออกมาได้ ผมคิดว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อเสียดสีหรือโจมตีใครทางด้านใดด้านหนึ่งนะ ผมมองแล้วผมรู้สึกว่าโดนกันทุกฝั่งทุกฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือว่ารีพับลิกันหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับนายทุนแรงงานประชาชน หรือว่าผู้นำองค์กรต่างๆ ผมว่าโดนกันเป็นทอดๆเลยนะครับ โดยเฉพาะสื่อเนี่ยโดนเรื่องนี้จิกเข้าไปอย่างรุนแรงเลยนะ ถ้าเกิดว่าลองดูกันดีๆ ผมมองตอนแรกเนี่ยผมดูรอบหนึ่งเนี่ยผมก็รู้สึกสนุกนะ แล้วก็สะใจในหลายๆเรื่องที่เสียดสีสื่อสารมา เอ้ยแต่พอไปดูรอบสอง มันมี detail เยอะมากๆนะครับที่ผู้กำกับเขาใส่เอาไว้ ซึ่งตรงนี้แหละครับผมผมถึงได้เห็นว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เขาเล่นหมดนะเขาจวกหมด ทุกกลุ่มเลยนะครับอ่ะลองไปสังเกตกันดูดีๆอ่ะแต่เอาเป็นว่าบททุกอย่างทำดีนะครับ แล้วก็การ part หนึ่ง part สอง part สามเกลี่ยบทอย่างดี แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้สะท้อนอะไรให้เราได้คิดนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดดูแล้วคิดตามเนี่ย แล้วช่วยกันทำให้มันดีขึ้นเนี่ย มันก็จะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ได้ แล้วนี่คือองค์ใหญ่ๆที่ผู้กำกับเขาอยากจะแทรกเอาไว้นะครับ ให้เราเนี่ยที่เป็นคนทั่วไปเป็นประชาชนเนี่ยดูแล้วได้คิดได้แง่คิดตามนะครับ ก็หนังเรื่องนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบทเนี่ยดีมากดีมากจริงๆนะครับ คือไม่ได้ทำเพียงแค่จวกเสียดสีสื่อสารเหน็บอย่างเดียวนะ เขาทำให้เราได้เก็บเอาไปคิดทบทวนกันด้วยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นบทให้ยอดเยี่ยมเลยครับ ด้านที่สองคือดารานักแสดงอย่างที่ผมเปรยไปแล้วนะครับว่ามีใครบ้าง ดารานักแสดงคงไม่ต้องพูดถึงครับ อันนี้คือดีมากๆเลยที่เราเห็นชัดๆเลยนะครับ ก็มี ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ เมอริล สตรีป เคท เบลนเชต โจนาฮิล แล้วก็เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ มาร์ค ไรแลนด์เหมือนกันนะฮะ อันนี้เนี่ยเราจะเห็นหลักๆเลย แล้วก็เอาอยู่หมดทุกอย่าง คือส่วนตัวผมเนี่ยแค่เห็นเคท เบลนเชตกับลีโอนาร์โด ดิคาปิโอเนี่ยก็เป็นผมเป็นติ่งเขานะฮะ ชอบทุกเรื่อง เรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะ คือ ถ้าไม่เป็นลีโอนาร์โด ดิคาปิโอผมก็ไม่รู้เลยว่าหนังเรื่องนี้จะออกมาแบบ สาแก่ใจขนาดนี้ไหม คือพอเป็นพี่แกมารับบทนี้ด้วยแววตาท่าทาง inner หลายๆอย่างที่ปรากฏในหนังเนี่ยมันรู้สึกว่าเชื่อและรู้สึกว่ามันจริงมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยดาราทุกคนที่โผล่มาในนี้ก็เบอร์ top ๆของฮอลลีวูดที่เราโตมากับเขาและเห็นมาจากหนังหลายๆเรื่องในชีวิตเราอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะคุ้นเคยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ด้านต่อไปคือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียง โอเคครับ อาจจะเป็นหนังที่ใช้บทพูดแล้วก็เน้นในเรื่องของ acting ของดาราแล้วก็บทต่างๆที่มาค่อนข้างจะหมัดฮุกหมัดแยบมาเข้าเป้ารัวๆอยู่แล้ว แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่แพ้กันเลยคือเรื่องของ ทั้ง costume นะองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์นะฮะมันไม่ได้มีแค่บทดีไงคือจังหวะตัดเรื่องนี้ก็ดีด้วยดนตรีก็โดนนะครับช่วยหนังเรื่องนี้ได้เยอะตามสไตล์หนังที่ใช้บทพูดเยอะๆดนตรีต้องมีจังหวะที่เร่งเร้ามาสม่ำเสมอจังหวะเงียบถูกจังหวะนะครับจังหวะตัดเร่งเร้าใจชึบชับชึบชับทำให้เราดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกไม่ง่วงซึ่งเรื่องนี้ไม่ง่วงเลยครับทำออกมาได้ดีมากๆโดยเฉพาะมีซีนฉากใหญ่ๆ แบบอลังการงานสร้างเหมือนได้ดูอ r มเกดอนเนี่ยเราก็ได้เห็นนะ เรื่องนี้ก็มีฉากอลังการงานสร้างแบบดาวหางชนโลกหรือว่าฉากจักรวาลดาวหางให้เราได้ดูนะครับเหมือนแบบอารมณ์เหมือนดู Deep Impact Armageddon สมัยก่อนเลยเนาะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยซีจง ซี จี ทำออกมาได้เนียนมากนะครับจนผมรู้สึกว่า เป็นหนังที่ควรจะฉายในโรงได้ซ้ำดูในโรงน่าจะได้อรรถรสมากกว่านี้เพิ่มขึ้นเนาะนี่ขนาดผมเซตแบบ ห้าจุดหนึ่ง ดูแบบเต็มๆจอนะครับก็ก็ได้อรรถรสนะแต่ถ้าเกิดดูในโรงน่าจะฟินกว่านี้นะครับฉะนั้นเนี่ยกับเรื่องนี้นะครับผลงานล่าสุดของผู้กำกับ The Big Short เนี่ยเอาเป็นว่าผมรู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ยมีแต่เชิงบวกแน่นอนครับผม รู้สึกว่าไม่รู้จะหักคะแนนอะไรตรงไหนจริงๆหนังที่ มีบทสนทนาเกี่ยวกับโลกการเมืองอ่าสังคมของเราแล้วก็เสียดสีทุกอย่างที่ปัจจุบันโลกเรากำลังเผชิญกันอยู่กับแง่คิดของผู้คนที่แตกต่างเนี่ยนะครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเต็มสิบนะครับ Don't Look Up แต่เอานะ just look up นิดนึงก็ได้เนาะ เต็มสิบนะผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป สิบเต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับ Don't Look Up เต็มสิบผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป สิบเต็มสิบ ทุกอย่างหนังเรื่องนี้เนี่ย ทำออกมาได้ เคี้ยวป๊อปคอร์นกำลังดีดูกำลังเพลินสนุกแล้วก็ยิ่งดูซ้ำก็จะยิ่งได้รายละเอียดเพิ่มมากยิ่งขึ้นหลายๆอย่างผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปอยู่แล้วนะครับว่ามันมีดีอะไรยังไงบ้างฉะนั้นเนี่ยจุดที่มันไม่ดีเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ผู้กำกับกับทีมงานเขาอุดช่องโหว่ของหนังเรื่องนี้มาจนหมดครบถ้วนจนกลายเป็นหนังที่สมบูรณ์เหมาะสมที่ดาราเบอร์ใหญ่ระดับออสการ์หลายๆท่านมาอยู่ในนี้จริงๆแล้วผมก็เชียร์นะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยควรจะได้รับรางวัลด้วยนะน่าจะมีขึ้นชิงหลายเวทีแล้วก็ขอให้ได้รางวัลเยอะๆนะครับแล้วก็เป็นหนังที่สะท้อนแง่งามความคิดของความเป็นมนุษย์ออกมาได้ดีมากๆเลยนะอย่างที่ผมบอกเขาไม่ได้ด่าไปฝั่งใครฝั่งเดียวครับหนังเรื่องนี้เสียดสีโดนจวกยับหมดทุกฝั่งทุกฝ่ายนะแล้วก็ที่สำคัญ โลกของเราเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ โอเคครับสิ่งที่ผมพูดสุดท้ายก็เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลของผมนะครับก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะชอบไม่ชอบตรงไหนก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับส่วนตัวผมให้สิบเต็มสิบผมชอบมากกับหลายๆอย่างที่หนังเรื่องนี้สื่อสารมามันโดนใจจริงๆนะครับเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมคิดว่าน่าจะมันนะครับกับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในหนังเรื่องนี้ โอเคครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านที่ฟังคลิปรีวิวคลิปนี้มาจนถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการดู Don't Look Up นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ อ่ะ ใครดูรอบแรกมาแล้ว ลองเปิดดู stream รอบสองครับ detail เพียบ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ